โอ้ มันไม่มีเสียงครับ ก็เลยปิด ไลฟ์ใหม่ไปเลย อยู่ดีๆมันก็ไม่มีเสียงครับ นั่นไปดูใช่ไหมจะไปดูใช่ไหมวันนี้ ชวนจ้าไปน้ำแน่ไปบ้าง ชวนอีจ่าไปไหน
ครับเจอกันที่3 มกรานะครับตุ๊กกี้ สวัสดีครับ
ถ้าอยากแม่อยากมาถ่ายรูปด้วย
เดี๋ยว
จ้ะ
บอยทำผมก่อนได้ไหมแม่รีบไหม
ไม่รีบแม่อยู่หน้าเวทีกับขายตั๋ว
แม่นั่งรอบอยอยู่นี่โอ๊ย
จ้าเป็นคนจองโต๊ะ
ถ่ายเลยก็ได้ถ้างั้น
เลิศ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายเลยดีกว่า
แต่ปอถ่ายรูป กล่องแม่แมวจะแม่จะถ่ายให้ไป ถ่ายให้ก่อน มาเร็ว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 
แอนมาปะจ้าโอ้แอนพี่แอนไป พิษณุโลกนะครับ
เปิดปากเปิดปาก ให้ครูบอกถ่ายบ่ เยี่ยม แมวประกาศค่ายครูดอกอันตราย
ช่างเก่งมากครับเอา ฟ้าแลบครับอ๋อมันแลบมันฟ้าแลบอยู่ไกลๆครับแต่ว่ามันมองเห็นเฉยๆ <laughs> นู่นมันฟ้าแลบอยู่กาฬสินธุ์นู่น
อันตรายดอก ไปลูก
พี่บอยมาแต่งหน้าเลยครับพี่บอย
มาด้วยกันครับมา
มานั่ง มานั่ง
หนูมาเร็ว
เดี๋ยวพี่บอยแล้วก็พี่บวมนะครับ
เอาถ่ายเลยลูกพี่จัดการ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
เดี๋ยวไม่ถ่ายคนเดียวมา
น่ารักมากเลย มี เจี๊ยบมาหา